สวัสดีค่ะทำคลิปความรักเป็น random นะคะ ใน topic ว่าถ้า คุณตัดสินใจเลือกคนคนนี้ คุณจะมีความสุขไหม กับการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานไพ่คุณก่อนนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นหยุดฟังนิดนึงนะคะเผื่อเป็น guideline กับคุณก็ได้นะคะ พลังงานไพ่ของคุณนะคะ คุณเป็นยังไงอยู่ตอนนี้นะคะ คุณขึ้นไพ่ The Chariot เป็นไพ่แห่งความสุขนะไพ่วันนี้แปลว่า คุณอาจจะไปแข่งขันอะไรมา แล้วเกิดความสำเร็จชัยชนะเป็นของคุณก็ได้ นะคะ หรือ ยังแปลว่า คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานดี เป็นคน fight เป็นคนชอบการแข่งขันต่อสู้นะคะ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีไพ่ Hangman ขยายนะคะ อาจจะแปลว่าคุณกำลังคิดถึงใครบางคนนะ ราชินีพระจันทร์ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็แปลว่าคุณคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่สามารถ อืม ลบภาพนี้ออกไปได้นะคะ ความทรงจำที่คุณมีต่อเขามันมากมาย เหลือเกิน อ่า เกินที่จะแบบประเมินได้ก็ว่าได้นะคะ พลังงานของคุณคือคุณรักและผูกพันอยู่กับ ผู้หญิงคนนี้มาก หรือ ถ้า คุณเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะว่าคุณรักและผูกพันกับคนคนนี้มาก แล้วยังไงอีกนะคะ ห้าไม้เท้า พลังงานของคุณอาจจะมีความต้องการเอาชนะค่ะ แปดเหรียญค่ะ และคุณก็ทำสำเร็จซะด้วย ไม่ว่าจะมีใครเข้ามา ช่วงชิง นะ เข้ามาเป็นคู่แข่ง เรื่องของความรักกับคุณ คุณก็ไม่หวั่นค่ะ คุณคิดว่าคุณเอาชนะ ใจคนรักได้และสำเร็จซะด้วยนะแปดเหรียญเห็นไหมคะ เป็นไพ่ สองคนนี้ยืนเคียงข้างกันช่วยเหลือกันโน่นนี่นั่นเป็นภาพที่อบอุ่นมาก นะ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า ไม่ว่าคุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรในเป้าหมายชีวิตคุณ คุณทำสำเร็จหมด หรือเรื่องของความรักถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะพิชิตใจเขา คุณก็ได้ใจเขามาครองนั่นเองนะคะ โอเคเรามาดูคนคนนี้ของคุณนี่แหละเขา รู้สึกและคิดยังไงกับคุณนะคะ อ่าไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่เด็กถือเหรียญ หกดาบ สองดาบ เก้าดาบ สำหรับคนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะเอ่อมองจากไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ย เป็น action ของการ กอด การ รักมากหวงมาก กลัวแต่คนอื่นจะเข้ามาแย่งชิงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขารักคุณมาก นะต้องการที่จะให้คุณอยู่ใกล้ชิดกับเขา เด็กถือเหรียญคุณมีค่าสำหรับเขามากนะคะ แต่เขาก็แอบกังวลเหมือนกันแหละ ไพ่หกดาบสองดาบเนี่ย กังวลว่า หนึ่งเป็นเรื่องของระยะทางคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้ไพ่หกดาบ สองดาบเขาจึงกังวลว่าสิ่งที่ จิตใจเขาเนี่ยมุ่งมั่นกับคุณเนี่ยนะคะจนกินไม่ได้นอนไม่หลับก็ว่าได้เนี่ยเก้าดาบเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็คิดเหมือนกันว่าเขาจะสมหวังไหมมันไม่ใช่แค่คุณคิดอย่างเดียวนะเขาก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจริงๆแล้วคุณรักเขามากแค่ไหนเขาจะสมหวังกับคุณไหมเขาก็คิดแบบนี้เหมือนกัน อ่ะถ้างั้นเรามาดูพลังงานไพ่ต่อว่า คนคนนี้เขาคิดจะทำยังไงต่อ ในความสัมพันธ์ในเมื่อต่างคนต่างก็เหมือนหวาดระแวงว่าอีกคนน่ะใช่หรือเปล่าจริงจังหรือเปล่านะคะ เขาจะทำยังไงต่อไป ไพ่ห้าถ้วยเขากำลังคุ้นคิดอยู่ว่าเขาจะเอาชนะใจคุณได้ยังไงห้าดาบ เขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มันนิ่งๆแบบนี้ มันทำให้เขา ไม่แน่ใจเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณรักเขาไหมคุณชอบเขาไหมนะเขาจะแบบเริ่มเครียดก็ได้ Judgment นะคะ The World เพราะฉะนั้นสองใบนี้จึงบ่งบอกถึงการแสดงออกการ control นะคะแบบนี้การประกาศข่าวดีเพราะฉะนั้นคนนี้จะไม่ได้ เอ่อเก็บความรักความรู้สึก คุณกับเขาเท่านั้นแต่เป็นการประกาศต่อสังคม ต่อทุกคนเลย ว่าคุณน่ะ คือคนที่เขาเลือกคือคนที่เขาต้องการ นะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยแสดงเขาจริงจังกับคุณมากแล้วทีนี้เรามาดูจากหัวข้อของเราว่าถ้าคุณเลือกเขาคุณจะมีความสุขมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณเลือกเขาคุณจะมีความสุขมากน้อยแค่ไหน ไพ่ขึ้น Page of Wands ไพ่ขึ้น Star อาจารย์ขอปิดไพ่นิดนึงนะคะ อ่า อ่าแล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ถ้าคุณเลือกเขาคุณมีความสุขแค่ไหนนะคะ อ่าไพ่ The Lover นะคะ หกไม้อ่ะโอเค พลังงานไพ่บอกว่า ถ้าคุณตัดสินใจเลือกคนคนนี้คุณก็ไม่ผิดหวังค่ะ นะคะเพราะไพ่ Star การเติมเต็มความรัก อ่าเด็กถือไม้นะคะจูงม้าด้วย มันแปลว่าการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีมากขึ้น ไปถึงครอบครัวแต่ละฝ่ายนะคะไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ Lover ต่างคนต่างรักกันหกไม้เท้าหมายถึงชัยชนะ ชัยชนะก็หมายถึงคุณได้เขามาครอบครอง คุณได้ใจเขาเขาก็ได้ใจคุณ เพราะนั้นคุณเป็นคู่ judgment คู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติละคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีต่อกัน เพราะฉะนั้นคุณเลือกเขาจงมั่นใจว่าคุณเลือกถูกต้องแล้ว เพราะเขาก็รักคุณ คุณก็รักเขานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ ท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้มีความสุขสมหวังทุกด้านนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ